สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่เยาวราชนะครับเขาว่ากันว่าถ้ามาเยาวราชแล้วอยากกินจ๊อปูต้องที่นี่ครับจ๊อปูทองครับเป็นร้านหอยจ๊อที่เป็นตำนานอยู่คู่กับเยาวราชมาเป็นเวลากว่า 60 ปีนะครับตอนนี้มี 2 สาขาอยู่ใกล้ๆกันครับสาขานี้มาง่ายหน่อยครับ MRT ลงที่สถานีวัดมังกรประตูทางออกที่ 1 เดินขึ้นมาประมาณ 50 เมตรร้านจ๊อปูทองจะเป็นร้านเล็กๆอยู่ทางขวามือนะครับส่วนอีกสาขาหนึ่งเป็นรถเข็นเล็กๆอยู่บนถนนเยาวราชเลยครับร้านนี้มีต้นกำเนิดที่น่าสนใจครับเริ่มมาจากรุ่นคุณแม่ครับที่ได้นำหอยจ๊อสูตรแต้จิ๋วเปิดร้านเล็กๆขายที่เยาวราชแห่งนี้จนมีชื่อเสียงโด่งดังจากที่ทำกันแค่ในครัวเรือนเล็กๆนะครับพอมาถึงรุ่นที่ 2 ก็ได้ขยายกำลังการผลิตมาเปิดโรงงานอยู่ที่มหาชัยครับเดี๋ยวเราขอวาร์ปมาที่มหาชัยเลยแล้วกันครับนี่คือแหล่งวัตถุดิบที่จะมีทั้งปูมีกุ้งสดๆทุกวันครับส่งตรงจากแพถึงโรงงานเลยต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำจ๊อปูจัมโบ้ครับเริ่มจากการนำแผ่นฟองเต้าหู้เกรด A แล้วก็ตักส่วนผสมของเนื้อจ้อลงไปเป็นปลาหมึกกับเนื้อปูนะครับแล้วก็ส่วนผสมของเครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆจากนั้นก็จะใส่เนื้อปูลงไปครับนี่เลยปูต้องเยอะปริมาณจะต้องมากกว่าส่วนอื่นครับจากนั้นก็ม้วนให้เป็นแท่งจะออกมาในลักษณะนี้แล้วก็ทำการมัดด้วยเชือกให้เป็นลูกขนาดเท่าๆกันนี่ครับเสร็จแล้ว1เส้นจะมี8ลูกครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นจ้อไข่ปูครับก็จะใส่ทั้งเนื้อก้ามปูขาปูแล้วก็ไข่ปูแน่นอนว่าพระเอกก็คือไข่ปูครับต้องใส่เยอะหน่อยแล้วก็จะมีจ้อปูจิ๋วด้วยนะครับอันนี้น่ารักมากเป็นจ้อขนาดพอดีคำเลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแห้กึนครับจะมีส่วนผสมของกุ้งบดแล้วก็กุ้งที่สับหยาบผสมมันหมูนิดหน่อยห่อเป็นแท่งแล้วก็เตรียมไปนึ่งเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้ที่เห็นเป็นกระดองปูแน่นอนว่าจะต้องมีปูจ๋าครับโดยเขาจะแยกส่วนผสมของไส้ไปในกระดองปูตัวไส้ก็จะมีเนื้อปูด้วยแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยเนื้อปูอีกทีหนึ่งครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการนึ่งแล้วละครับทุกอย่างทำเตรียมไว้จัดเรียงใส่รถเข็นเข้าตู้นึ่งอบไอน้ำไปเลยครับเมื่อก่อนนี้จะเป็นซึ้งตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ตู้นึ่งเพื่อความสะอาดครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บรรจุใส่ vacuum pack อย่างดีเก็บได้ในช่อง freeze ได้เป็นปีๆเลยนะครับส่งไปที่เยาวราชพร้อมขายแล้วก็มีส่งไปทั่วประเทศเลยครับสินค้าที่นี่ไม่ได้มีแค่หอยจ้อแห้กึนนะครับยังมีปอเปี๊ยะอกเป็ดรมควันที่ใช้อกเป็ดอย่างดีเนื้อนุ่มกลิ่นหอมมากๆแล้วก็มีขลุ่ยปูที่เป็นแผ่นปอเปี๊ยะห่อกับเนื้อกุ้งบดแล้วก็เนื้อปูนะครับแล้วก็มีลูกชิ้นกุ้งด้วยทางร้านก็มีบริการทอดให้ฟรีครับอย่างจ้อปูก้อนจัมโบ้อันนี้นะครับเส้นละ320 บาทมี8ลูกทอดออกมาแล้วสีทองสมชื่อเลยครับลูกใหญ่ไส้แน่นกินกับน้ำจิ้มบ๊วยสูตรเด็ดของทางร้านที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็หอมบ๊วยครับหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก็อร่อยไปอีกคนละแบบนะครับอันนี้ก็จะเป็นจ้อก้ามปู120 บาทครับมันจะกรอบนอกนุ่มในเปิดออกมาจะเจอก้ามปูเป็นก้ามแบบนี้เลยครับเจอเนื้อปูทุกลูกทุกคำแน่นอนส่วนอันนี้จะเป็นจ้อไข่ปูครับ180 บาทมีก้ามปูไข่ปูกินแล้วจะมี texture ของไข่ปูร่วนๆมันๆอร่อยดีครับส่วนอันนี้จะเป็นจ้อปูจิ๋วครับ180 บาทกินเพลินมากมันจะกรอบไม่อมน้ำมันลูกเล็กพอดีคำแล้วก็รสชาติเข้มข้นดีครับอันนี้จะเป็นปูจ๋าตัวละ80 3ตัว200ครับเปิดผอบออกมาจะเจอเนื้อปูแน่นๆแบบนี้เลยก็ถือว่าเป็นร้านหอยจ้อที่มีคุณภาพสมราคาเลยนะครับคู่ควรกับการเป็นร้านเจ้าดังในเยาวราชด้วยมาพิสูจน์ตำนานความอร่อยกันได้ที่จ๊อปูทองเยาวราชทั้ง2สาขาวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ